สวัสดีมื้อเห็ดระโงกออกดอกครับ เอ้า บ่แม่นเห็ดระโงกออกดอก ต้นตะเคียนออกดอกตัวพี่น้องนะครับ ต้นตะเคียนทองครับ ต้นตะเคียนทอง ต้นเก่าต้นเดิม ต้นเก่าต้นเดิม คนเก่าคนเดิม คนดีคนเดิมของเฮานี่ นี่ นี่ เบิ่งความใหญ่ติล่ะ กำหุ่มพอดี โอ้ย มดแดง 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 นะครับ มื้อนี้ก็สิมาเก็บเด้ เก็บไปแกง เก็บไปแกงอีกแล้ว มื้อนี้วันที่ 16 กันยายน 2567 ครับ หรือว่าเป็นปีฝรั่งกับปี 2024 นี่ ปี 2024 นะครับ ผมก็เฮ็ดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2017 พุ้นนี่นะครับ มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วเนาะ ผ่านมาเท่าใดล่ะ 7 ปีแล้วพี่น้อง 7 ปีแล้วนะครับ นี่ล่ะ แนวที่เห็นเป็นรูปธรรมคู่มื้อนี่ครับ นี่เห็ดระโงกนี่ครับนี่ แต่กี้ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าโอ้ย ปลูกเด้อ ปลูกต้นยางนาเด้อ ปลูกต้นไม้อันตระกูลยางเด้อ ว่าซั่น ไม้ตระกูลยางมีหยังล่ะ ยางพารามันแม่นอยู่ มันบ่แม่นนะครับ <laughs> ยางพาราบ่แม่นก็เลยบ่ได้ปลูกนำหมู่ซั่นเด้นะครับ อันนี้คือยาง ไม้ตระกูลยางก็สิมียางนายางเหียงนะครับ บ้านเฮาเอิ้น <coughs> มันก็สิมีต้นเต็งต้นลังเนาะ บ้านเฮาเอิ้นไม้เต็งไม้ฮังเนาะนะครับ ยางนาบ้านเฮาเอิ้นยางนานี่ล่ะเนาะ บาดนี้ต้นตะเคียนบ้านเฮาเอิ้นไม้แคนครับ ต้นซาด ต้นซาด ภาษากลางเพิ่นเอิ้นต้นพลวงนะครับ บาดนี้ โอ้ย บ่แม่น เว้าผิด ต้นใบตองกุงตั๊วเขาเอิ้นต้นพลวงนะครับ บาดนี้ต้นซาดนี่ ต้นซาดนี่เขาเอิ้นยางเหียงเด้อนะครับ อันพวกนี้ออกเห็ดระโงกเด้ ออกเห็ดระโงก ออกเห็ดเผาะพร้อมนะครับ แต่ว่าอยู่สวนยินดีนี่ สวนผมนี่มันสิออกแต่นี่ละ แนวมันออกหลายนะครับ เห็ดระโงกเหลืองนี่ละ เห็ดระโงกขาวยังบ่ทันมีเนาะ บ่ทันได้เห็นนะครับ เอามาเสื้อมาใส่อยู่แต่ว่าบ่ทันออกนะครับ ตัวที่มันออกง่ายนี่แหละครับพี่น้อง เห็ดแนวมันง่ายนี่ แนวมันยากแสดงว่ามันบ่ถืกละนะครับ แนวมันง่ายก็คือนี่แหละครับ เห็ดระโงกเหลืองบ้านเฮานี่ งามๆ นี่ครับ นี่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บ สิมาเก็บเอาดอกเฒ่าไปเฮ็ดเชื้อ ดอกอ่อนไปแกงสดฮ้อนๆ นะครับ บรรยากาศดีๆ มื้อนี้ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวมาเก็บ นี่เด้อ วิธีเก็บเด้อ วิธีเก็บ เด็ดซ้ำนี่ นี่นะครับ ฮากเพิ่นนี่จ่งไว้นะครับ อย่าสิไปขี้ถี่มักม่วนนะครับ อันนี้ผมเก็บไปแล้วเด้ เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว ลืมคาวก็เลยจกโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ นี่ มีกระโปรงพร้อม มีกระโปรงพร้อม นะครับ หักเอาแต่นี่มันนี่ล่ะนะครับ อันนี้เอาไว้ให้เพิ่นเกิดปีหน้านะครับ เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อปีหน้าเนาะ อย่าขี้ถี่มักม่วนเด้อพี่น้องเด้อ ยามเฮาเข้าไปในป่าในดงนี่ก็บ่แม่นว่าเฮาสิไปขุดเอามาจนเบิดนะครับ ผู้ลางคนไปม้างฮอดโพนเขาเจ้าเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นไปป่าก็ต้องอนุรักษ์ อ้าว จั่งซี้มันหลุดเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มันหลุดก็หักไว้แหละเนาะ อ้าว จับผู้ซอย จับ เอาก็หัก เปาะ นี่ นี่ จั่งใดก็เอาไปก็บ่กิน ผู้ใดสดกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ตัวนี้มันบ่ อ้าว นี่ เอาคืนไว้ใส่ละฮูเก่าเพิ่นว่าหั่นนี่ หลงหม่องสาว หลงสาวแล้ว เอาไว้นี่ละ นี่ ถมไว้นี่นะครับ บาดนี้มาเอานี่ บาดนี้มาเอาพวกตุปุติปินี่ บ่มีหมู่มันอยู่บ่ เนี่ย บ่ต้องไปเคลียร์ครับ นาเฮานะครับ นาเฮาบ่ต้องไปเคลียร์ปานนั้นเนาะ หักเอาซ้ำพอสิเอาไปกินนี่ นี่ เด็ดเอาก็ได้ ถ้ามันหลุดขึ้นมาก็เด็ดเอาโลด ตัดวงจรปึ๊ด นะ นี่ เอาไปกินซ้ำนี่ กินแต่ดอกมันคั่นละ ขามันก็กินอยู่ เอาเก็บมา เดี๋ยวสิว่าเก็บถิ่มเก็บขว้าง เห็นว่านาเจ้าของก็ได้นะครับ นี่คือผลผลิตที่ได้จากต้นตะเคียนทองเด้อนะครับ อ่ะ มา ใช่ล่ะ นี่ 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 มันบ่ได้มีซ้ำนี่เด้ ไป ไป ย่าง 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 สิพาไปเบิ่ง โอ้ย อยู่ไสอีก อยู่ไสอีก อยู่ไสอีกนะครับ ย่านบ่ทันพี่น้อง ย่านบ่ทัน แล่นเอา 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 นี่ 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 เกิดอยู่กลางทางนี่ มอไซค์ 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 นะครับ นี่ เห็ดระโงก โอ้ย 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 พุ้นนะ เจ้าคือโพดแท้พ่อใหญ่ มาเนี่ย เรียบร้อย บาดนี้ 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 นี่ หักคือเก่า อย่าลืมข้าว อึบ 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 เต็มมือละ เฮ็ดจั่งใดวะเนี่ย อึบ อึบ เอ้า เห็นบ่ บาดสุดท้ายพลาดซ้ำ จัดการ นี่แหละครับ สวน Yindee Organicfarm พุ้น ป่ายางนาข่อยนะครับ สวยงามครับ โอเค ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ